ค่ะ ชื่อวัชรีพรนันทรักษา
ชื่อสันติ นันทรักษา
สินค้าตอนนี้เป็นกล้วยหอมทองซีเรียลอบกรอบเคลือบคาราเมลจ้า ก่อนหน้านี้นะคะใช้เป็นถุงซิปล็อกปกติแปะสติกเกอร์เล็กๆแค่นั้นเองนะคะ ก็ไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราเลยค่ะ ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ดีกว่าแต่ก่อนมากเลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้สามารถกรองแสงได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ตัวอักษรเด่นชัดเจน ถุงสีสันสดใสนะคะ พกพาสะดวกด้วยค่ะสำหรับบรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีร้อยให้ร้อยมีล้านให้ล้านเลยค่ะ มันสุดยอดค่ะ